ครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่าน FC ทุกคนนะครับผม พบกับแอนเอ็มสายล่าอีกเช่นเคยนะครับมาเที่ยวนี้เราก็มี3ต่อนะครับผมเพิ่มกำลังมาครับ เพิ่มขุนพลมามีก็ อันนี้ ฟ้าปทุมตัวนี้07ตัวโน้น เมสซี่เจครับผมเบรกผักเจ้าป้อมนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าทริปแก้มือด่านมะขามเตี้ย จะมีเฉลยไหมโอเคครับผม โอเคครับผมพอดีมี อาจารย์อยู่แถวแถวท่าแย้อาจารย์เบาอยู่ท่าแย้ผ่านมาเจอพอดี ทีนี้ เนื่องด้วยอากาศที่แบบมันไม่เป็นใจ ผมก็เลย จะพาไปรีวิวนก ที่บ้านอาจารย์เบาที่ท่าแย้นะครับบ้านแกอยู่ไหนยังไงแกทำมะเนียดขายด้วยนะครับเดี๋ยว ผมจะ ตามแกไปรีวิวนกให้แกแล้วก็ เป็นนกป่าภูเขาแล้วก็ พะเนียด เผื่อแกอยากแบ่งหรือใครสนใจสั่งแกได้นะครับผม เดี๋ยวไปทักทายกับแกครับผม อาจารย์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อาจารย์แย้อาจารย์เบานะครับผม เดี๋ยวผมจะ ไปรีวิวนกที่บ้านอาจารย์
ได้ครับได้ครับผม
เดี๋ยวเผื่อมี FC หรืออาจารย์ท่านไหนสนใจก็
ทักทายมาได้ครับ
เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์แล้วก็เฟซแกไม่เล่นเนาะ
ครับผม
แต่มีแต่เฉพาะเบอร์นะครับผมอยู่ที่ท่าแย้ด่านมะขามเตี้ย
ครับผม
เดี๋ยวยังไงเราไปดูที่บ้านครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคครับสวัสดีครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็มาถึงบ้านอาจารย์เบาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไป ดูว่าแกมีนกกี่ตัว มีอะไรมีของดีอะไรบ้างครับเผื่อมีอาจารย์ท่านไหนสนใจ นกป่าภูเขา 100% นะครับชายป่าภูเขานกในภูเขาแกไปจิ้ม หาจุดแล้วก็จะไปเลือกจิ้มตัวที่ชอบนะครับ โอเคครับผม โอเคครับผม นี่ครับบ้านอาจารย์เบานะครับผมแกเลี้ยงไว้10 กว่าตัวนะครับ ก็จะมี
ทำไมล่ะลูกเอ้ย
ไอ้ขาว คอยเฝ้าให้นะครับ
ไม่กล้าคนครับจะพักเดียวก็เล่นกับคนถ้าเล่นกับมันเนี่ย
โอเคครับผมก็คร่าวๆก็ นี่ครับนกที่แก เฉลยที่แกคัดไว้เนาะ โอเคครับเอาคร่าวๆก่อนเดี๋ยวจะให้แกมาพาทัวร์ แบบ ทีละตัวทีละตัวเลย โอเคครับผมสวัสดีอาจารย์เบาอีกทีนึงอยู่ที่บ้านนะครับ
สวัสดีครับ มาตอนนี้ก็
เดี๋ยวจะให้อาจารย์เบาเนี่ยรีวิวทีละตัวเลย โอเคครับผมเริ่มตัวแรกเลยครับอาจารย์เบาครับผม
นี่ผมได้มาที่วัดหนองบัวทางเข้าสนามกับเอเวอร์กรีนกุ๊กเดียว
หนึ่งกุ๊กเสียงอะไรครับผม
นะ เสียงเล็กครับแต่ตอนเสียงเล็ก
เสียงเล็ก
ผมได้เมื่อวันเข้าพรรษา66
เข้าพรรษาปีที่แล้ว
ปีที่แล้วครับปี66ครับ
โอเคอันนี้เสียงเล็กที่
เสียงเล็ก ที่ทินนี้นะครับผมเคยได้มาเป็นนกต่อแทบทุกตัวเลยครับ นี่ผมก็เลยเก็บเอาไว้ตัวหนึ่ง
ครับผม
เสียงเล็กคารม บางๆไม่มีมากจนเกิน
อ่า อ่า
ถ้าเรียกเนี่ยต้องคูเลย
ครับผม
ตอนนี้ตัวหนึ่งตัวครับ
มันเข้าใกล้ไม่ได้นะครับผมอาจารย์ก็
บ้านไม่ค่อยมีคนอยู่นะครับนาน
มันเข้าใกล้ไม่ได้นกป่ามันจะเปรี้ยวหน่อยนะครับผม
ลูกปลาครับลูกปลาครับ
ตัวนี้ว่าไงครับอาจารย์
นกตัวนี้นะครับ
อืม
พวกให้มาครับ
อืม
เขาเจ้าของเก่าบอกว่ามาได้มาจากทองผาภูมิผมก็เลยมาเข้าเลยซื้อมาแล้วเขาก็ไม่ได้เล่นเขามาให้ผมเลย
อืม
ผมไปลองเล่นมาก็ไปเสี่ยงโตโต
อันนี้ฝึกแล้ว
นกโต้ครับ
นกต่อเลยเหรอ
นกโต้ครับ
อ๋อ
แต่มันไม่ได้เล่นมา5 เดือน6 เดือนแหละไม่ได้เคยยิบเลยครับไม่เคยได้ตั้งไปที่สวัสดิ์มาก็ไม่เคยยิบอีกเลย
อ๋อ อืม อืม
ไม่เล่นไม่ได้อะไรครับแต่ถ้าจดมาหลายคู่ทันที
อืม อืมอันนี้อาจารย์ก็แกก็ไปล่านกป่าอยู่ที่ศรีสวัสดิ์เหมือนกันนะครับผม ก็ตัวที่สามครับผม
นี่ตัวที่3ครับ
นี่ครับ
นี่นกต่อไปเล่นมาเมื่อสักพักครับเพิ่งจะกลับมาครับ
อ๋อไอ้ที่เจอกันนี่นะที่เราเจอกัน
ครับผม ครับผมนี่ครับนี่ครับที่แล้วผมได้มาเมื่อตอนทักทำพี่ได้เลยครับนี่ได้มาตัวหนึ่ง
อืม อืม
แต่เปรี้ยวเพราะว่าไม่ค่อยได้เจอคนครับ
อืม อืม ครับผมอันนี้ก็คือเป็นนกต่อ
นกต่อครับมีเด้อ
แกก็คือ ตอนที่เจอกันกับผมอ่ะผมก็ต่อนกอยู่ข้างถนน
ครับผม
ข้างทางแล้วแกก็ไปต่อมา
ครับผม
ผมเรียกแกแกก็ทักแต่ว่าแกขับรถไปเลยนกตัวนี้พอสักพักหนึ่งแกได้มาแกก็วิ่งย้อนกลับมาแล้วก็ได้เราก็ได้มา หาแกอยู่ที่บ้านนี่นะครับโอเคครับตัวที่สี่ตัวนี้เลยครับอาจารย์
ตัวนี้ครับเป็นนกทินที่ ไม่มีคนโต้ได้โต้นานๆจะได้สักทีนะครับทินนี้เป็นกุ๊กเดียว
อืม ครับ
มาคาลมไม่มีอะไรเสียงกลางๆ
เสียง กลางๆอืม
เสียงกลางๆเป็นคนที่โตติดยากมากนกทินนี้ผมเคยอนุพัมนกโตได้ดีมากทินนี้
อ่า
มีอยู่ตัวเดียว
ครับผม
ครับผม
ตัวที่ห้าครับผม
นี่ตัวที่ห้าครับริวตันครับ
อันนี้หลิวตันนะหลิวตันก็มีนะครับอาจารย์ท่านไหนที่
นี่
ชื่นชอบหลิวตันก็ ทักทายมาหาแก
คือริ้วตัวนี้คือริ้วมหาอุดคือ เป็นความเชื่อส่วนตัวหรือส่วนบุคคลไม่ใช่ส่วนรวมคือท่อนห้างออกมาหนึ่งเส้นเส้นกลาง
อ่า อืม
ถ้าบีบแตก
ก็
เป็นริ้วอนาคต9 ปี 10 ปีลงกุกเตริ้วตัวนี้บีบห้างไม่แตกกันไกลตัดดูมีปอกตันอยู่ข้างในอีกหนึ่งปอก
อืม อืม อืมก็คือ
ริ้วตันครับ
อ่า
ครับผมนี่เสียงกลางๆไปใหญ่ครับ
อาจารย์ ครับผมอาจารย์บอกครับถ้าสมมุติว่าหลิวที่เรา ถอนขนหางมาแล้วเราบีบแตก
ครับผม
บีบมันแตกหรือบีบไอ้นี่ โอกาสที่จะหลุดกุกมี
มีครับ
อ่า
ผมเคยเลี้ยงมาตัวหนึ่งผมได้มาจากบ้านขาราชบุรี
ครับผม
ผมเลี้ยงมา9 ปีเป็นนกโตด้วย
อ่า
พอ9 ปีครับลงกุ๊กครับ
แต่ถ้าบีบไม่แตก
บิ๊กไม่แตกครับทำยังไงก็ไม่
ไม่มีหลุด
มีหลุดกุ๊กแน่ไม่มีหลุดแน่นอนนะครับ
แน่นอน ก็คือหลิวมหาอุด
นี่คือริวมหาอุดครับหนึ่งเดียวตัวที่สองที่ผมเคยได้มา
อ่า ครับนี่ก็คืออีกความรู้อีกท่านหนึ่งนะครับที่แกก็ความมันความคิดเห็นของแกความเข้าใจของแกไม่มีใครผิดใครถูกนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
ผมก็เพิ่งจะ เคยได้ยินเหมือนกันก็อันนี้ก็จะ เอาไป เป็น เขาเรียกว่าเอาไปเป็นไปทำตามดู
ครับผม
มันเดี๋ยวเราก็จะรู้เองโอเคครับตามไปตัวต่อไปเลยครับผมตัวนี้ครับผม
นี่ตัวอีกหนึ่งตัวครับนี่นกโตที่เขาให้มา
พวกให้มา
เป็นเดือนหนึ่งเดือนสองมีหนึ่งว่างสองกุกบ้างครับแต่ส่วนใหญ่จะเดินสองกุกรวด
อืม
เทนเป็นนกที่เขาปล่อยแล้วคือเขาเล่นนกได้มาเยอะเขาปล่อยทีนี้พวกผมเขาไปเอาได้มาแล้วเขาก็เลยเอามาให้ผมเล่นครับ
อืม อันนี้อาจารย์อัดข้าวโพดบดอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
โอเคกระโพดบดบ้างมีลูกหญ้าปนบ้างครับถ้ามีก็ใส่ให้เรื่อยๆ
อ๋อ อ่าแถวแถวนี้ก็ส่วนมากจะเป็นข้าวโพดอะเนาะ
ครับผม ครับผมครับผม
บางทีบางอาจารย์เอานกได้เฉลยไปอ่ะ
ครับผม
ได้เฉลยภูเขาไปอ่ะเอาไปใส่แบบพวกมิลเลตพวกข้าวเปลือกอย่างเงี้ย
ครับผม
ข้าวเม็ดมะเขือ
มันต้องดู
มันจะไม่กินนะนกมันเคยมันไม่รู้ด้วยซ้ำไปเผลอๆจะตายเอา
ครับผมเพราะว่านกบางพื้นที่เราต้องดูเช่นว่าบางพื้นที่ที่นั้นปลูกข้าวโพดไหมหรือปลูกข้าว
อืม เออ
หรือว่ามีแต่ดงหญ้าตามภูเขาถ้านกตามภูเขาส่วนใหญ่จะกินลูกหญ้า
กับข้าวโพด
กับข้าวโพดแต่ถ้าที่ไหนมีทุ่งนา
อ่า อ่า
ก็เอาสมควรเอาข้าวเปลือกให้กิน
เอาข้าวเปลือกอ่า
ครับผม
ตัวต่อมาเลยครับผม
นี่ตัวนี้ผมได้มาจากสะพานด่านมะขามเตี้ย
หืมตรงไหนเอ่ย
ก่อน ที่ดงปาล์มสามัคคีเกษตรครับ
อ๋อ
เป็นกุ๊กเดียวคาลมนักแน่น
อืมอารมณ์หนาเลย
ครับผมว่าจะติดประมาณเกือบชั่วโมง
อืม
ว่าผมจะได้มาเกือบชั่วโมง
น่ะนกแถวนี้ก็ประมาณนี้แหละ
ครับผมตัวนี้ไม่ใช่นกต่อนะครับนกไหม้เมื่อปีที่แล้ว
อืม ครับ
นี่จะได้ควบแหละ
ก็คือ
นี่นกไม้ครับ
ตัวต่อไปเลยครับผมอาจารย์เบา
ครับ นี่ครับตัวนี้ก็เป็นนกต่อเพื่อน เขาให้มาเล่น
ไม่แต่ตัวเปรียวๆเลย
ครับผมเพราะว่าผมไม่ค่อยได้หยิบเล่นครับ5 เดือน6 เดือนแล้วผมไม่เคยหยิบเลยเนี่ย
ก็คือส่วนถ้าจากวันนี้ที่เราเจอกันนี่ก็คือไปพวกตาม
พวกตามมาครับพวกตามพวกบอกว่าเฮ้ยลองไปต่อสิผมก็เลยลองไปก็ได้มาตัวหนึ่ง
อ่า อ่า
แต่ผมไม่ได้เล่นนะครับนกต่อพวกนี้
เอ๊ะ ครับผม
ครับผมครับผม
เป็นก็ส่วนมากจะเป็นนกต่อ
นี่นกต่อครับมีนี่นึงมีนกต่ออยู่ประมาณ5
อ่า
ตัว
อ่า
ครับผม เนี่ยนี่คู่ต่อไปครับนี่ผมกำลังเพาะครับ
โอเค อืม
นี่กำลังเพาะเป็นแม่ริวเพาะมีริวแกมกุกมีเป็นริวแกมกุก
เหลียวห้อยเหลียวเฟื่อง
เลยครับผม
อ่า
แต่เพาะนกนี่ตัวแรกนี่ครับเล่นมาเข้าพรรษานี้ได้20 ปีแล้วครับ
อืมโอ้เล่นมา20 กว่าปีแล้ว
นะครับผม
อืม
แต่จับนกมาก็ไม่ใช่น้อยนะครับ
อืม
ถือว่า นี่คือจุดเด่นของนกตัวนี้คือนกวันเข้าพรรษาความเชื่อส่วนบุคคลครับถ้าได้วันเข้าพรรษาจะเล่นดีนี่หนึ่งตัวครับตัวแรกที่ผมได้มาเข้าพรรษาแล้วเล่นดีมาก
อ่า อืม อืมเล่นมา20 กว่าปีแล้ว
ครับผม
อืมโอเค
แต่ไปอีกตัวตัวเมียนั้น
เป็นเหลียวตัน
เป็นริวตันครับเพราะเพื่อนผมต่อติดมาแล้วก็เข้ามาให้ฟรีครับ
อืม
ไม่ได้ซื้อไม่ได้ค่ายครับเข้ามาให้ฟรีผมก็เลยมาขอลูกครับ
อืมส่วนมากก็ ฟังอยู่อย่างพวกมาขออาจารย์ก็ให้ฟรีไป
ให้ฟรีไปเยอะครับ
อืม แล้วไอ้นี่ล่ะ
นี่ไก่โต้ครับ
ไข่ต่อก็มีด้วย
ครับผม
นี่ครับ
นี่ตัวนี้มาจากเพชรบุรีครับ
อืม
นี่มันเอามาจากทุ่งนาคราชวังลาน
อืม
นี่พวกเพื่อนๆเอามาให้มาเข้าเป็นทหารอยู่เขาเลยเอามาให้เล่นลองเล่นดูมาจากเพชรบุรี
อืม ครับผม
โดยตรง ครับผม
โอเคครับผม
แล้วพี่ได้ยินนะครับที่มันเริ่มเรียกแล้วครับ
อ๋อ โอเคไปเดี๋ยวไปที่ข้างหน้า เดี๋ยวเรา ก็ไปสรุปกันอยู่ตรงหน้าบ้านตรงมีรูปนกนะ มีกรงนก ตรงนี้เลยอาจารย์เดินอยู่ข้างๆหันหน้ามาหาผม โอเคครับอาจารย์บอกถ้าสมมติว่ามีอาจารย์ท่านไหนสนใจนี่อาจารย์จะแบ่งไหม
พอแบ่งได้ครับมีแบ่งได้ครับ
ก็คือถ้า
ราคาไม่รุนแรงนะครับเราคือว่าถ้าถูกใจก็มาคุยกันครับ
ละ ราคา ราคาถูกใจแต่ชนมือ
ครับผม
ถนัดชนมือมากกว่า
ถ้าชนมือดีกว่ามากกว่าครับ
เขาจะได้มาดูเลย
เดี๋ยวผมได้มาฟังเสียงมาได้มาอะไรด้วยกันครับคือหนึ่ง ผมนะไม่อยากให้ที่ว่าส่งไปให้เนี่ยเดี๋ยวหาว่าผมหลอกลวง มาฟังกันด้วยตัวเองดีกว่าครับแน่นอนว่าครับถูกใจขอแบ่งได้เลย
อืม อืม ขี่รถมาที่ด่านมะขามเตี้ยแล้วก็ตั้ง GPS ใส่บ้านท่าแย้เลย
ครับมาใส่บ้านท่าแย้ได้เลยครับ
เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรขึ้นเบอร์โทรอาจารย์เบาไว้ให้เพราะแกไม่เล่นเฟซนะครับผม
ครับผม ครับ ครับผม
แต่ถ้าอาจารย์ท่านไหนมาไม่ถูกไม่อะไรก็ลองโทรติดต่อที่ผม ถ้าผมอาทิตย์ไหนที่ผมมาที่บ้านผมกับบ้านแกก็ห่างกันประมาณ10 กว่าโลเนาะ
ครับผม
พอดีต่อมาต่อนกเจอกัน ผมอยู่ด่านมะขามเอ้ยผมอยู่ด่านท่าตะโกเอ้ยด่านทับตะโก
ครับผม
แต่แกอยู่บ้านท่าแย้ด่านมะขามเตี้ย
บ้านไทย ครับผม
ก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่
ครับผม
ก็ลองมาดูครับผมว่าน่าสนใจอยู่ เพราะว่าแกก็มีนก แกเลี้ยงนกไว้เยอะไว้ประมาณ10 กว่าตัวก็คือคัดเอาเนื้อ
เอาแบบเน้นๆครับถ้าไม่เน้นก็ ใส่กรงรวมไว้ก่อนนะครับถ้าใครอยากได้ก็แบ่งเข้าไปครับไม่ค่อยได้เอาตังค์ครับ
ก็อยู่ในกรงรวมนี่
ตอนนี้6 ตัวแล้วครับ
เทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งก็คือเอาใส่กรงรวมไว้นี่ มันจะดี พอเราจะเห็น
ครับผม
นกตัวไหนมันจะเด่นขึ้นมาแล้วเราค่อยแยกออกมา
แล้วมันเป็นเสี่ยงคือได้ปุ๊บใส่กรงเลยนะครับมันจะตายง่ายแต่ถ้าใส่กรงรวมเนี่ยมันจะชวนกันกินครับตัวให้ตัวเก่าๆกินอยู่มันก็จะกินตามครับแล้วนกจะไม่ตาย
ไอเนี้ยไอที่ผมใช้อยู่ตลอด
ครับผม
ผมได้นกที่บ้านอะแถวบ้านอะ
ครับผม ครับผม
เอาไปใส่ตัวเดียวเอาข้าวเปลือกเอาไอ้นู่นนี่นั่นให้ อาทิตย์หนึ่งเกมเลย
ครับผมตายหมดครับส่วนใหญ่ผมจะเน้นอย่างเงี้ยถ้าว่าได้นกริ้วมาซ่องข้ามกุ๊กมาเงี้ยครับผมจะใส่กรงรวมไว้ก่อนทำตำหนิใส่กำไรมั่งอะไรบ้างครับใส่ไว้กรงรวมก่อนเพื่อให้กินสักอาทิตย์หรือครึ่งเดือนแล้วค่อยเอาขึ้นกรง
<laughs> เรา ซื้อ cable tie มาหลายๆสีก็พอ
ครับผม
ใช่ป่ะ
ครับผม
แล้วตอนนี้เขามันมีห่วงขาที่มันเป็น number
ครับผม
ทีนี้เราจะไม่หลง ก็คือมันเป็น number เราสวมปุ๊บเราก็จดเลยหมายเลข0000 เป็นนกอะไร
ครับผม ครับผม
ประมาณนี้เนาะเอาบอกอาจารย์บอกเนาะเดี๋ยวพาไปดูเฉลยได้ไหมครับ
ครับผม ครับผม ครับผมได้ครับได้ครับ
ราคาไม่แรงนะอาจารย์บอก
ไม่แรงไม่แรงครับไม่แรงครับ
นี่ครับคงเฉลยรวมของแก
ครับผม
วันนี้ตีท้ายครัวเลยนะครับบุกถึง
นะครับ
ที่เลย นี่ครับเมื่อเช้านี่แกก็ได้มานี่ครับเฉลยป่าล้วนๆครับ
ลูกป่าร้อยครับไม่มีลูกบ้านครับ
เนี่ย สังเกต นกป่าภูเขานะครับจะ โตไม่โตไอจะ ขนาดตัวของเขาอ่ะจะไม่โตเหมือนนกป่าข้าว
ครับผม
ถ้าตรงไหนที่เราได้นกแถวแถวป่าข้าวนี่มันจะดูเหมือนพุ่มๆเหมือนอ้วนๆเหมือนจะอ้วนมันจะไอ้นี่
ครับผม ครับผม
แต่ถ้าป่าภูเขามันจะเรียวๆตัวเล็กๆเนี่ย
ครับผม
ผมพะเนียดผมเคยตีแล้วหลุดไปทีนึงนะ
ครับผม
ติดกรงติดนกอยู่นี่ไอ้ติดตะข่ายอยู่นี่หลุดไปเลยนะ
ครับผมครับ
ผมก็จะงงว่าเฮ้ยตะ
มันเป็นนกตัวเล็กไงครับค่อนข้างตัวเล็กเรียวๆมันถึงรุดง่ายครับ
ครับเพราะที่บางทีเราติดตะข่ายมาตา
ครับ ครับผม
ตะข่ายมันใหญ่นะ
ครับผม
นี่ก็คือเฉลยของแกนะครับผม
ครับผม
อาจารย์บอกครับก็คือราคาของนกแต่ละตัวจะไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันครับ
ขึ้นอยู่กับ
คือหนึ่งมันเช่น
คุณสมบัติของนก
คุณระวังของนกและอย่างหนึ่งครับเป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับไม่ได้ส่วนบุรวมคือหนึ่ง
เออ เออ
ที่นกที่จะมีราคาน้อยคือหนึ่งนกวันเขาเป็นซ่า วันนี้จะแรงหน่อยหนึ่ง
อ่า ถ้าจับตัวนี้
ถ้าวันอื่นๆนะครับก็ไม่ค่อยแรงแล้วถ้าไม่ใช่นกโตก็จะราคาก็จะไม่แรง
อ่า อ่า
ถ้าเป็นนกกุ้มนกอะไรนะครับราคาเบาๆครับไม่รุนแรงมาก
โอเค อืม ครับผม
เต็มที่ก็ไม่ถึงใบเทา
อืม
นกถ้าเป็นนกกุ้มอาจจะไม่ถึงใบเทา
อืม ก็คือขึ้นอยู่ว่าอาจารย์ชอบ
ครับแล้วแต่ว่าคนไหนแล้วแต่บุคคลครับว่าจะชอบตัวไหนครับแล้วก็บอกผมมาว่าตัวนี้แบ่งได้เท่าไหร่
ตัวไหน
ยังไงครับแบ่งได้ครับ
ครับผม
ครับผม
โอเคครับผมราคาก็ตามความสามารถของนกนะครับผม
ครับผมครับ
โอเคครับผม ราคาของนกอาจารย์เหว่าก็จะแล้วแต่ความสามารถของนกแล้วก็ขึ้นถ้าแกบอกเมื่อกี้นี่คือวันเข้าพรรษานี่แกจะถือเคล็ด ก็หลายๆท่านหลายๆอาจารย์ที่วันเข้าพรรษานี่จะพากันไปต่อนกกันนะครับอันนี้ผมก็เคยได้ยินมาอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคล
ความชอบครับ ส่วนบุคคล
ส่วนบุคคลเลยแหละ ครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เราขอจบไว้แค่นี้นะครับผมรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ครับก็มีแค่เบอร์โทรศัพท์เพราะแกไม่เล่นเฟซนะครับผม
ครับผม
โอเคครับผมขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่ติดตามและ เข้ามาให้กำลังใจทางช่องแอนเอ็มสายล่านะครับผมทางช่องเราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ โอเคครับผมนอกจากนกแล้วยังมี พระเนี่ยที่แกฝึกทำนะครับไม่ใช่ฝึกทำที่แกทำแล้วก็ ทำก็คือแบ่งด้วยถ้ามีคนสนใจใช่ไหมครับอาจารย์บอก
ครับผมครับครับผม
นี่ก็ชานเดียว
ทำเดียว
ระบบก็คือเป็น เหยียบในใช่ไหม
เหยียบในครับเขาเรียกคอนใต้นะครับ
นี่นะครับ คอนไต่ใช่ป่ะ
ครับผม
นี่นะผมนี่ครับนี่ กลไกก็คือเอาไอ้นี่ขึ้น
ครับผม
อาจารย์บอกลองยกดูครับผม
นี่นะครับ
ลองขึ้น อันนี้เขาเรียกว่าคอนไต่นะครับก็คือ
นี่คอนใต้ครับ
นี่ครับผม ครับนี่ระบบกลไกนะครับ
ครับผม
นี่ครับผม ไอ ชานเดียวอย่างนี้ถ้ามีคนสนใจจานเรา แบ่งเท่าไหร่ครับ
ราคาไม่รุนแรงครับ
กี่ใบแดงครับ
กีใบแดงจนนี้ต้องมาถามว่าความชอบนะครับต้องให้คนที่อยากได้เนี่ยมาดูดีกว่าเพราะความมั่นใจครับว่ารายงานละเอียด ขนาดไหนครับถูกใจหรือไม่ครับ
ถูกใจไหม ครับผม
ครับผม
โอเค
เดี๋ยวให้ดูลูกที่ต้องครับ
ครับผม
ครับผม
อันนี้เป็นหน้ายาวหลังสั้นนะ
กับหน้ายาวหลังสั้นครับ
นี่ครับผม
นี่ระบบคอนกระดก
อันนี้เป็นคอน เป็นคอนกระเดื่องหรือว่าเป็นกระดก
ครับเป็นคอนกระดก ครับผม
นี่ครับผม นี่ครับ นี่นะครับผม
ครับผม
ก็ ถ้ามีใครสนใจก็ โทรศัพท์มาหาอาจารย์เหว่าได้เลยนะครับผม
ครับผมครับ
ถ้าเรื่องนกนี่อยากให้มา
ฟังด้วยตัวเองดีกว่าครับ
ที่บ้านดีกว่า
ฟังด้วยตัวเองดีกว่าแน่นอนดีกว่าครับและทุกใจก็ค่อยว่ากันครับ
นกแกเลี้ยงข้าวโพดนะครับ
นี่ครับผมมียาบางหรือบางนิดน้อยครับ
ถ้าใคร นกแกเลี้ยงข้าวโพดนะครับ
ครับผม
นี่ผมว่ามันใช่ข้าวโพดบดแล้วข้าวโพดเม็ดเลยนะ <laughs> โอเคครับผม
ครับผมครับครับ ครับผม
ครับ